สวัสดีค่ะ EP นี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ แก้อาการอกหักแบบ NLP ว่ากันด้วยเรื่องของความรักเนี่ยเนาะ มันก็เลยมีปัญหาเรื่องการอกหักตามมาด้วยเป็นระยะระยะนะคะ ทุกคนต้องเคยเจอการอกหัก แป๋วนี่เจอมาบ่อย อย่าถามเรื่องความสำเร็จนะคะ ว่าความรักเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วต้องรู้สึกยังไง ให้ถามดีกว่าว่าตอนอกหักเนี่ยรอดมาได้ยังไงนะคะ รอดจนกลายเป็นแบบมีความเชี่ยวชาญสูงมากกับพูดเลย <coughs> แล้วการอกหักเนี่ยแปลกนะคะ มันก็ไม่ได้เลือกอายุไม่ได้เลือกวัยอะ่ะ คุณจะมีความรักตอนไหนก็ได้ แล้วคุณก็อาจจะอกหักตอนไหนก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เคยมีประสบการณ์อกหักมาแล้วเนี่ย เวลาเราคุยกันเรื่องนี้เนี่ยเราจะเข้าใจมากขึ้น ส่วนใครที่ยังไม่เคยเจอการอกหัก เรียนรู้เรื่องนี้เอาไว้ก่อนก็ได้ เผื่อว่าวันหนึ่งอาจจะต้องใช้เด้อ อ่ะ อันดับแรกก่อน ทันทีที่เรารู้สึกอกหัก ความรู้สึกข้างในนี่มันปวดร้าว ปวดร้าวไปหมดเลยนะคะ เหมือนกับมีใครเอามือมาบีบหัวใจ บางทีก็รู้สึกว่าอ่อนแรง ใครที่ไม่เคยอกหักจะนึกไม่ออกเลยนะคะ โอเค ในทางของ NLP นั้นมันก็จะมีหลักการอยู่2อย่าง อย่างที่1สมองคิดได้ทีละเรื่อง อย่างที่2เราต้องใช้ลักษณะของกายภาพการเคลื่อนไหวร่างกายเข้ามาเหนี่ยวนำระบบในสมองและเคมีของเรา อันนี้คือหลักการก่อนนะ มาเข้ามาสู่รายละเอียด เวลาที่เราอกหักอะค่ะ ในภาพจำบันทึกต่างๆในสมองของเราเนี่ยจะถูกนำออกมาใช้งานเหมือนกัน อย่างเช่นเราเคยดูหนัง เราเคยอ่านนิยาย เราเคยเห็นเพื่อน เราเคยเห็นคนข้างบ้านเราเนี่ยเวลาอกหักแล้วอาการเป็นยังไง สิ่งนั้นเนี่ยค่ะเราเนี่ยจะนำมาใช้ในตอนที่เราอกหักเหมือนกัน เช่น เราจะนั่งเหม่อ เราจะอยากไปเหม่ออยู่ริมทะเล ทั้งที่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้อยู่ริมทะเล แต่เราจะมีจินตนาการว่าเราอะนั่งน้ำตาคลอเบ้าอยู่ริมทะเล แล้วก็มีลมพัดมา แล้วก็ฝนตก แล้วก็เพลงเศร้าๆ เห็นไหมคะ ภาพทั้งหมดเนี่ยจะถูกนำมาให้ปรากฏและหน่วงพฤติกรรมของเราให้ดำเนินตามนั้น ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ รู้อีกทีก็นั่งเล่น MV อยู่แถวหน้าระเบียงละ แล้วพอถึงเวลาลมพัดมาไม่ได้นะคะ ก็จะต้องนั่งแล้วก็เริ่มเหม่อ ไปเอาภาพนี้มาจากไหนเนาะ คือปกติเนี่ยสมองมันจะทำงานแบบนี้ ถ้าเราไม่เคยมีภาพมาก่อน ให้เราก๊อปปี้แบบ เราก็จะไม่ได้มีรูปแบบนี้ เราจะมีรูปแบบอื่น พี่แป๋วยกตัวอย่างให้ลึกอีกหนึ่งครั้ง สมมุติว่าพี่แป๋วพูดถึงหมู่บ้านอาจิอาจาอาโมะเคยได้ยินหมู่บ้านนี้หรือเปล่าคะ ไม่เคยได้ยินนึกไม่ออกเลยใช่ไหมคะ แล้วถ้าพี่แป๋วพูดถึงหมู่บ้านเอสกิโมล่ะ นึกออกไหมคะ นึกออกที่นึกออกเพราะว่าเราเคยรับรู้เรื่องนี้และมีบันทึกอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนอีหมู่บ้านแรกเนี่ยไม่ต้องให้พูดซ้ำนะคะ พูดซ้ำก็จำชื่อไม่ได้ คุณจะไม่มีภาพเลยคุณนึกไม่ออกเลยค่ะ เพราะไม่เคยมีบันทึกภาพนี้ในหัวมาก่อน พี่แป๋วพูดถึงหมู่บ้านเงาะป่าซาไก นึกออกทันที เพราะเราเคยรับรู้เรื่องนี้มาก่อน ถูกไหมคะเหมือนกัน อาการที่เวลาเราอกหักแล้วนั่งเล่น MV เนี่ยเรามีการรับรู้ภาพนี้มาก่อน บางทีมันก็มาจาก MV เพลงเศร้านั่นแหละค่ะ ถึงเวลาปุ๊บระบบเรา copy ตามภาพที่เราเห็นในหัวนะโอเค ตีพื้นให้เข้าใจตรงกัน กลับมาค่ะ ทีนี้มันจะมีลักษณะทางกายภาพเวลาที่เราเกิดขึ้น เวลาที่เราอกหัก คือพอเราอกหักใช่ปะเราจะเดินช้าลง เราจะรู้สึกว่าเราเดินเร็วๆไม่ไหว เราเดินช้าเราเคลื่อนที่ช้า หางตาเรามันจะตกตาเราเนี่ยมันจะเหมือนกล้ามเนื้อรอบตาเรามันจะหลีลงอะค่ะ มันจะไม่วาวสดใสอย่างเงี้ย มันลง ริมฝีปากเราก็กระตุกยิ้มไม่ค่อยขึ้น มันจะห่อลง กล้ามเนื้อเราตกลงแม้กระทั่งบ่าค่ะ บ่ายังห่อเลยเวลาเราอกหักอะ มันจะไม่ผึ่งขึ้นมาอย่างนี้ กายภาพเราจะหดตัวลงทั้งหมดเลยค่ะ ทีนี้ในทาง NLP เนี่ยเขาก็เลยให้ทางกายภาพเนี่ยเราต้องมีการปรับกายภาพก่อน คือพอเรารู้ตัวแล้วกูอกหักแล้วนะคะ เราต้องปรับกายภาพค่ะ พอเราจะนั่งบ่าตกใช่ไหมคะ ดันให้มันแบบสะบักไปชนกันข้างหลังค่ะ ให้มันผึ่งขึ้น ใช้กายภาพงัด เดินให้เร็วขึ้น คนอกหักนี่เวลาเดินเนี่ยเราจะเดินช้านะคะ ให้เราเนี่ยรู้ตัวแล้วก้าวขาให้ไวขึ้นอย่างน้อยๆ 50% คนอกหักเวลาพูดจะช้าลงค่ะ มันจะไม่รัวจ๊ะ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 พลังงานมันหด ให้เราเร่งอัตราความเร็วของการพูดเพิ่มขึ้น 50% และโดยซุ้มเสียงค่ะ ให้น้ำเสียงนั้นดังขึ้นอย่างน้อย 30% เราจำเป็นจะต้องใช้กายภาพเข้างัดระบบก่อน มันจะมีผลนะคะพี่แป๋วยกตัวอย่างให้นึกภาพออกว่ามันมีผลยังไง สมมุติว่าเวลาที่เราบอกว่าเราทำได้ เราทำได้ แล้วปรากฏว่าท่ายืนของเราอ่ะมันห่อ สมมุติว่าแป๋วบังคับเลยว่าสมมุตินะตอนนี้ให้คุณห่อบ่า ห่อบ่าหน้าตกค่ะ เอามือเนี่ยมากุมกันไว้ที่ข้างหน้า ห่อบ่าหน้าตกค่ะ แล้วให้พูดให้รู้สึก เราทำได้ เราทำได้ ให้รู้สึกถึงอิโมชันข้างในด้วยค่ะ ตอนนี้มันเป็นยังไงดูดีๆ มันห่อ ทีนี้พี่แป๋วบอกให้เปลี่ยนใหม่ ยืดอกขึ้นมา ดันสะบักไปชนกันด้านหลัง แหงนหน้าขึ้น 45 องศายกคาง แล้วมองไปข้างหน้า บ่ายกนะคะ รู้สึกถึงพลังงานอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนไปหรือยัง พลังงานเปลี่ยนใช่ไหม แล้วพูดใหม่ เราทำได้ เห็นไหม ระบบการหมุนเวียนของพลังงานของเรามันเปลี่ยนไปเพียงเพราะว่าเราวางกายภาพที่มันเปลี่ยนไปคือให้มันผึ่งผายขึ้นเหมือนกันเวลาที่เราอกหักค่ะเราจะต้องยกมันขึ้นมาทุกอย่างค่ะเพื่อให้สิ่งนี้เนี่ยมันย้อนกลับไปเนี่ยเหนี่ยวนำระบบในสมองของเราโอ้อะไรเข้าตาพี่แป๋วเนอะ ไม่เป็นไรช่างหัวมัน ไม่ช่างแล้วแป๊บหนึ่ง ขนหมาเข้าตาโอ้โหไปแงะมาโอเคกลับมาค่ะ เมื่อกี้เราถึง ดันตัวเองให้ผึ่งขึ้นนะคะเพื่อให้ลักษณะพลังงานในกายภาพเนี่ยมันบานออกมาแล้วก็ช่วยค้ำยันอารมณ์เราคือโครงสร้างการวางร่างกายเนี่ยมีผลต่อระดับอารมณ์ของเราอะค่ะ นะคะ ทีนี้ พอเราฝืนมันไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะช่วยเข้าไปงัด อย่างเช่น สมมุติว่าช่วงที่เราตัดสินใจก้าวเดินเร็วขึ้นสมมุติว่ากำลังเดินเดินอกหักอกหักอกหักอารมณ์มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะทีนี้พี่แป๋วบอกว่าให้เดินให้เร็วขึ้นแล้วเราตัดสินใจเดินให้เร็วขึ้นน่ะอย่างคนรู้ตัวค่ะ ระดับอารมณ์ของเราเนี่ยจะเปลี่ยนในขณะที่เรารีบเดินเลยนะคะเพราะว่าสมองคิดได้ทีละเรื่อง พี่แป๋วเคยใช้วิธีนี้ค่ะในวันที่แบบสภาพจิตใจแย่มากพี่แป๋วออกไปจ็อกกิ้ง พบว่าระหว่างที่ออกวิ่งอ่ะคิดแล้วเศร้าไม่ได้เพราะสมองคิดได้ทีละเรื่องระบบมันจะไปจดจ่อเรื่องการวิ่งยิ่งช่วงหลังๆนะคะอกหักครั้งล่าสุดเนี่ยพี่แป๋วเนี่ยเต้น shuffle dance ออกกำลังพบว่าในช่วงที่ออกกำลัง1ชั่วโมงเต็มๆเนี่ยไม่สามารถจะคิดเรื่องอาการอกหักได้เลยเพราะสมองคิดได้ทีละเรื่องมันต้องดูว่ากระโดดอะไรและหูฟังอะไรอยู่ ใช่ไหมคะ มันจะเกิดอาการคั่นเวลาของอารมณ์อะค่ะ แทนที่เราจะอกหักแล้วเศร้าอย่างนี้ใช่ไหมคะมันจะถูกคั่นกั้นออกเป็นช่วงๆช่วงๆซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เราเนี่ยก้าวเดินต่อไปเรื่อยๆมันจะเป็นช่วงที่แบบเราได้แข็งแรงอะเว้นช่วงอารมณ์ให้เราอะนึกออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมนะคะอันดับแรกจัดวางก่อนอันดับต่อมานะคะให้รู้ตัวตลอดเวลาคือด้วยความทรงจำเก่าของเราเนี่ยเราจะชอบไปฟังเพลงเศร้าหรือไม่ก็ไม่มีอารมณ์ฟังเพลงเร็วเราจำเป็นต้องงัดค่ะ 1. ไม่ฟังเพลงเศร้านะคะ เพลงอกหักเพลงอะไรก็แล้วแต่ไม่เอานะคะ ให้ฟังเพลงที่มีจังหวะและเนื้อเพลงร่าเริงหรือไม่ให้เลือกฟังเพลงที่ไม่มีเนื้อเพลงแต่เพลงนั้นมีจังหวะ อย่างเช่นเป็นเพลงฝรั่งที่จังหวะแบบว่าเหมือนกับพาเราออกเดินทางขับรถไปต่างจังหวัดแล้ววิวสวยมากเห็นภูเขาเห็นแม่น้ำเห็นทะเลแล้วจังหวะร่าเริงแต่ว่ามึงร้องมากูฟังไม่รู้เรื่อง เอาแบบนั้นค่ะเพื่อให้สมองของเราเนี่ยจดจ่อกับสิ่งอื่นๆไม่งั้นเราจะไปจดจ่อกับเนื้อเพลงที่แสนเศร้าสมองคิดได้ทีละเรื่องเวลาที่เราไปเปิดเพลงเศร้าๆหัวเราเนี่ยจะไปจดจ่ออยู่ที่เพลงหลังจากนั้นเราจะคิดตามเนื้อเพลงตอนนี้คนดีอยู่ไหนคิดถึงฉันบ้างไหมตั้งแต่จากมาไม่มีวันไหนเลยที่ฉันไม่คิดถึงเธอเอา ตาย เพราะฉะนั้นเราจะตัดวงจรนี้ค่ะด้วยการแม่งไม่ฟังมันค่ะนะฮะ ต่อไปอะไรอีก ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ สุดท้ายแล้วเราจะต้องกลับมาที่การดำเนินชีวิตประจำวันให้เป็นปกติ ต่อให้คุณกำลังเศร้าอยู่แต่ตอนนี้คุณต้องไปกินขนมจีน คุณก็ต้องไปกินขนมจีนทั้งที่ยังเศร้า แต่จะบอกอะไรให้ว่าแม้เพียงจังหวะสั้นๆ ที่คุณกำลังไปยืนเลือกว่าจะเอาน้ำยากะทิดีหรือว่าน้ำยาป่าดีค่ะ ช่วงสั้นๆแวบนั้นที่กำลังเลือกระบบความเศร้าจะถูกตัดตอน เพราะสมองคิดได้ทีละเรื่อง มันก็จะเหลือแค่ขนมจีนน้ำยา หรืออะไรดีเราก็สั่ง สั่งเสร็จปุ๊บสมองว่างช่วงมานั่งรอเนี่ยมีผักอยู่ตรงหน้าเราอาจจะเศร้าต่อ แต่เมื่อไหร่ที่ขนมจีนมาปุ๊บอะค่ะระบบมันก็จะเริ่มสั่งการใหม่เพราะสมองคิดได้ทีละเรื่อง โดยเฉพาะถ้าคุณเนี่ยไปกินขนมจีนกับเพื่อนจะดีมาก ทำไมก็ถึงให้อยู่กับเพื่อน อีเพื่อนนี่แหละค่ะ มันจะมากับสารพัดเรื่อง ทีนี้พอเรานั่งฟังมันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเรียกเราให้หันไปสนใจอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ จังหวะนั้นเราก็จะถูกตัดตอนอีกตัดออกมาเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อ จะมีช่วงเว้นอารมณ์ให้เรานะคะ มีช่วงให้เราพักใจ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันจะเหนี่ยวนำให้เราเนี่ยฟื้นเร็วขึ้นเข้าสู่กระบวนการรักษา เขาถึงบอกว่าเวลาอกหักอ่ะอย่าอยู่คนเดียวให้อยู่กับเพื่อน อีเพื่อนนั่นน่ะมีผลมาก เพราะอะไรสมองคิดได้ทีละเรื่อง ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นอีเพื่อนที่แบบช่างมีกิจกรรมอ่ะให้ไปวิ่งกันเถอะไปออกกำลังกันเถอะไปดูหนังกันเถอะนี่แกฉันจะเล่าอะไรให้ฟังอะไรแบบนี้ค่ะ สมองเราจะถูกตัดช่วงหมดเลย ซึ่งทั้งหมดนี่คือตัวช่วยให้เราเนี่ยก้าวข้ามผ่านได้เร็วขึ้น มีหลายคนบอกอุ๊ยพี่ตอนหนูอกหักนะหนูไม่มีแรงไปทำงานเลยเอ้ยฉันเข้าใจ มันจะไม่มีแรงไปทำงานหรอก แต่ แกก็ต้องเลือกนะแกไม่ทำงานแกไม่มีแดกนะ มึงอกหักมึงไม่ตายมึงไม่มีแดกมึงตายนะ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเลือกไปทำอ่ะเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เคยทำมา โดยที่แกยังอยู่ในอาการเศร้าและแกอกหักอยู่งั้นแหละ แกจะเป็นคนอกหักที่ไปทำงานแกจะเป็นคนอกหักที่ไปดูหนังกับเพื่อนแกจะเป็นคนอกหักที่แปรงฟันล้างหน้าและทำทุกอย่างเหมือนปกติ แต่เชื่ออะไรอย่างหนึ่ง สิ่งเหล่านี้จะพาเราก้าวข้ามผ่านได้เร็วเมื่อเราเดินไปทำอะค่ะเพราะอะไรเพราะเหตุผลเล่าให้ฟังมาหมดแล้วมันจะถูกตัดขั้วตัดขั้วตัดขั้วสมองคิดได้ทีละเรื่อง นี่คือระบบของเราเราใช้ระบบของเราให้เป็นประโยชน์และอีกหนึ่งสิ่งค่ะสำคัญสำคัญที่สุดในโลกและมันกลายเป็นกับดักที่ทำให้เราหายช้าเมื่อเราเสือกไปตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่มันจะหาย ฮะเพราะอะไร บางคนบอกว่าพี่ถ้าเราตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่จะหายก็แปลว่าเราอะอยากจะหายเราจะต้องกระตือรือร้นจะได้หายเร็วๆไม่ใช่หรอไม่ใช่ค่ะในทาง NLP เนี่ยเมื่อไหร่เราตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่ แปลว่าระบบจิตใต้สำนึกข้างในของเราเนี่ยไปเร่ง ที่เราไปเร่งเพราะลึกลงไปก็คือ เรารู้สึกว่าตอนนี้เราไม่ไหว เราไม่ได้รู้สึกสบายๆเราไม่ไหวเราก็เลยเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่มันเป็นอารมณ์นี้ และเมื่อไหร่ที่เป็นอย่างนี้แปลว่าเรากำลังไปขยายมันอยู่ค่ะขยายอารมณ์อย่างเงี้ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่กูจะไม่ไหวอยู่แล้วเงี้ยค่ะตรงนี้จะขยายใหญ่แปลว่าอะไรคะในทาง NLP คือ มันจะแข็งแรงคือมึงจะไม่หายสักทีค่ะ เมื่อไหร่ที่แบบไปตั้งคำถามนึกออกปะมันจะเหมือน เรานั่งมองกาต้มน้ำอ่ะ <coughs> แบบ เวลาที่เราไปนั่งจ้องกาต้มน้ำว่าเมื่อไหร่จะเดือด เมื่อไหร่จะเดือด เมื่อไหร่จะเดือด เราจะพบว่ากาต้มน้ำนี่แม่งโคตรนานกว่าจะเดือด แต่พอเราตั้งเอาไว้แล้วเราไปทำอะไรก็ไม่รู้ว่าปรากฏว่าหันมาอีกทีนึงแม่งแบบเตาแก๊สแทบจะระเบิดอะ นึกออกไหมทฤษฎีเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้น คุณต้องเอาคำว่าเมื่อไหร่จะหายออกไปนะคะ ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเพลงเนี่ยมันก็ชอบปั้นแต่งให้เราคิดอย่างเช่นแบบฉันก็รู้แหละว่าวันพรุ่งนี้มันจะต้องดีขึ้นแต่ว่าฉันจะผ่านค่ำคืนนี้ไปได้อย่างไร คือมันก็ชวนให้เราคิดแบบว่ามันคงต้องใช้เวลามากอะแล้วเมื่อไหร่ล่ะอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งในความเป็นจริงแล้วในทาง NLP นี่ serious มากนะคะกับคำว่าเมื่อไหร่ คุณต้องเอาสิ่งนี้ออกจากระบบค่ะคุณต้องรู้ตัวนะเมื่อไหร่ที่เนี่ย พี่พูดคำว่าเมื่อไหร่ประมาณล้านครั้งเลยนะ <laughs> ข้อนี้ พอมีคำว่าเมื่อไหร่ให้ตั้งสติว่าอุ๊ปส์ รู้ตัวทันทีนะจ๊ะว่าเรากำลังไปเร่งรู้ตัวนะจ๊ะให้เราปล่อยค่ะพี่แป๋วจะบอกว่าในการรักษาอาการอกหักอะมันต้องใช้เวลาเท่าที่ต้องใช้ สถิติที่พี่แป๋วเก็บมาเนี่ยความเร็วความช้าแต่ละคนไม่เท่ากันแต่ถ้าเอาตัวพี่แป๋วเลยนะเอาแบบฟันขาดนึกถึงเขาแล้วหายนึกถึงเขาแล้วหายแวบๆหายไปเลยแล้วไม่ไปอ้อยอิ่งวนน่ะจะใช้เวลาอยู่ที่เดือนที่5เดือนที่5นี่ไม่วนเลยค่ะหน้าตาจะลางเลือนมากความทรงจำจะลางเลือนอารมณ์ข้างในเริ่มเปลี่ยนเริ่มนึกถึงความรู้สึกตอนที่เราชอบเขาไม่ค่อยออก แล้วก็ เริ่มอ่านความเป็นจริงออกอะค่ะอย่างเช่นตอนที่เราเสียใจน้ำตาไหลตอนนั้นนะเราจะคิดว่าเราอะไรอาวรณ์เขาแต่พอเข้ามาเดือนที่5พี่แบบหันกลับไปถึงได้รู้ว่ามึงไม่ได้กำลังอะไรอาวรณ์จริงๆอะมึงเจ็บนะที่มึงร้องอะ ทีนี้พอเราเห็นชัดว่ามันคืออาการเจ็บคนเราอะมันมีธรรมชาติอยากจะหนีความเจ็บมันจะยิ่งทำให้เราดีดออกจากตรงนั้นเร็วขึ้น มันก็เลยหายบึ้ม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 แต่เห็นไหมว่ามันต้องใช้เวลาและเราต้องอนุญาตตัวเองให้ใช้เวลาเท่าที่ต้องใช้ด้วยเพราะถ้าเราไม่อนุญาตมันจะกลับไปที่เรื่องเดิมเมื่อกี้เราจะไปตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่ และเมื่อไหร่ที่ตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่ข้างในของเราสังเกตพลังงานค่ะมันจะแบบอย่างนี้ค่ะ คือเรากำลังจะไปขยายระยะเวลาให้มันไม่เอานะคะ พี่แป๋วเรียบเรียงสรุป นะถ้าคุณกำลังอกหักอยู่คุณจะต้องงัดกับมันค่ะ ไม่ตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่ฉันถึงจะหายแต่อนุญาตให้ใช้เวลาเท่าที่ต้องใช้ ใช้กายภาพนำดัดตัวเองขึ้นมาให้ผึ่งผายเพื่อปรับพลังงานภายใน นะคะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ไปทำสิ่งที่ต้องทำไม่ว่ามันจะต้องคืออะไรล้างหน้าแปรงฟันก็ยังต้องทำนะคะปวดท้องขี้ยังต้องขี้อยู่นะคะอย่าอั้นค่ะเดี๋ยวจะกลายเป็นอกหักไม่พอเป็นลิซีดวงด้วยอายหมอนะคะหมอเสือกหล่อนี่ขายขี้หน้านะคะ และสุดท้ายค่ะ ออกกำลังได้ให้ไปออก คือเวลาที่เราอะตกอยู่ในอาการอกหักเนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะว่าสมองของเราเนี่ยมันก็จะหลั่งฮอร์โมนเป็นฮอร์โมนเศร้าออกมาอันจะไปกดทับเราให้เราเนี่ยนั่งเศร้าบ้าเข้าไปอีกได้ข้ามวันข้ามคืนบางคนนั่งเศร้าได้ยันเช้าไม่หลับบางคนตื่นตอนตีหนึ่งทุกวันไประยะหนึ่งเลยระบบมันพังมากเราจำเป็นจะต้องเอาฮอร์โมนเข้ามางัดฮอร์โมนที่เข้ามางัดกับฮอร์โมนเศร้าก็คือฮอร์โมนแห่งความร่าเริงอันประกอบด้วยเอนโดรฟินโดปามีนมันมาตอนไหน ไม่ได้มาตอนแดกเหล้าค่ะอย่าเข้าใจผิดมันมาตอนที่เราออกกำลังอะค่ะที่เรากำลัง peak ที่เรากำลังลืมตอนที่สมองคิดได้ทีละเรื่องแล้วเราโฟกัสอยู่กับเฮ้ยของเราอะ นั่นแหละฮอร์โมนหลั่งมันจะไปงัดกับอารมณ์เศร้า อย่างน้อยที่สุดในระหว่างที่กำลังออกกำลังออกมางัดในช่วงนั้น1ชั่วโมงก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมแล้วถ้ามันงัดอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันและไอ้ฮอร์โมนเนี่ยมันไม่ได้หลั่งอยู่แค่ชั่วโมงนึงนะคะมันจะมีช่วงระยะทอดตัวยาวของมันอย่างนี้ คือมันช่วยเรางัดยาวเลยอะค่ะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยฮอร์โมนไม่เดี้ยงอัตราการเศร้าจากอารมณ์ของเราเนี่ยมันก็จะดีขึ้นมาประกอบกับยืนอกผายไหล่ผึ่งพูดเสียงดังเดินไวไม่ฟังเพลงเศร้าทุกอย่างก็ยิ่งดีขึ้นใช้เวลาอยู่กับเพื่อนโดยเฉพาะเพื่อนที่พูดมากเพื่อนที่พากันเราไปทำกิจกรรมพวกนี้ค่ะชวนให้เราดีขึ้นทั้งหมดนะคะฟังแล้วมันก็จะดูแบบเหมือนลอยๆอยู่แต่ถ้าย้อนกลับไปฟังใหม่ตั้งแต่ต้นและเข้าใจกติกา NLP เหมือนที่พี่แป๋วเล่าให้ฟังคุณจะรู้ว่าสิ่งนี้เมื่อทำแล้วสุดท้ายแล้วยังไงมันก็จะได้ผลนะคะนักเรียนที่เรียนห้องออนไลน์ NLP ของพี่แป๋วเนี่ยพอฟังปุ๊บก็จะเก็ตปึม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 ขึ้นมาเลยเหมือนกับได้เริ่มแตะขอบสระใหม่เนาะส่วนคนที่ยังไม่ค่อยรู้อะไรคือ NLP ของมึงวะ NLP ก็คือ Neuro Linguistic Programming เราใช้ภาษาในการโปรแกรมระบบของเราตรงนี้มันจะย้อนเข้าย้อนออกย้อนเข้าย้อนออกแล้วก็ต้องประยุกต์ใช้นะคะทั้งหมดเป็นลักษณะของทางวิทยาศาสตร์ที่เราใช้อธิบายได้นะคะส่วน คนที่กำลังเรียกร้องหรือตัวพี่เองนี่แหละเรียกร้องนะคะอยากจะเปิดห้องสัมมนามาเจอการสะกดจิตหมู่การบิ้วพลังการฝึกจินตนาการอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นภาคปฏิบัติเดี๋ยวรอนะสถานการณ์โควิดดีขึ้นเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันแล้วจัดกันให้จุกๆกันไปเลยนะอ่ะ EP นี้เราจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยว EP หน้าพี่แป๋วจะมาด้วยเรื่องอะไรว่ากันอีกทีหนึ่งวันนี้บ๊ายบายนะบาย